สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Spider-Man ไอแมงมุมภาค 2 มาฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ เปิดฉากแรกมาพี่ปีเตอร์ก็โบ๊ะบ้าเกือบมอไซค์คว่ำเพราะมัวแต่มองป้ายบิลบอร์ดของแมรี่เจน ไอเตอร์มึงมาสายอีกแล้วนะ ขอโทษครับ พอดีมีปัญหานิดหน่อย พีเตอร์พูดพร้อมเก็บหน้ากากสไปเดอร์แมนที่แลบออกมาจากแจ็คเก็ต ปัจจุบันพี่แกทำงานที่ร้านส่งพิซซ่า ซึ่งก็ชอบมาสายจนเจ้านายว้าวุ่นนี่ล่าสุดเจ้านายก็ใช้ให้ไปส่งพิซซ่า8ถาดภายใน10นาที แต่รถแม่งติดจัดพีเตอร์เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าโหนใยแมงมุมไปส่งพิซซ่าแทนไอเดียแจมแป๊บเดียวคงถึง แต่ดันเจอเด็กกำลังจะถูกรถชน คุณพี่เขาเลยแวะช่วย เมื่อเด็กๆปลอดภัยพีเตอร์ก็มาส่งพิซซ่าต่อ แต่ช้าไป4นาที ลูกค้าจึงไม่จ่ายตังค์สุดท้ายพี่แกก็ถูกไล่ออก แม้แต่ที่สำนักพิมพ์พี่แกก็จะโดนไล่ เพราะช่วงหลังๆพีเตอร์แทบไม่ได้ถ่ายรูปสไปเดอร์แมนเลย ก็คุณเล่นข่าวซะคนทั้งเมืองเกลียดเขาสไปเดอร์แมนเขาเลยไม่ให้ผมถ่ายรูปเขาแล้วฉันไม่สนใจ นายกลับไปซะ ก็ได้ก็ได้นี่ครับ พีเตอร์จำใจยื่นรูปสไปเดอร์แมนให้ ไอพี่หน่วยก็สั่งให้ลูกน้องเอาภาพไปลงหน้าหนึ่งพาดหัวข่าวว่าไอ้บ้าโรคจิตสไปเดอร์แมนบุกเมือง หลังจากได้ค่ารูป300เหรียญพีเตอร์ก็รีบมาเข้าเรียน แต่ก็มาสายเหมือนเดิมจนอาจารย์เอื้อม พักหลังพี่แกขาดเรียนบ่อย แถมรายงานก็ไม่ส่ง อาจารย์จึงให้โอกาสสุดท้าย ถ้ายังไม่ทำอีกก็เอา F ไปแลกแล้วพี่ปีเตอร์ก็กลับบ้านมาเจอป้าเมย์แมรี่เจนและพี่แฮร์รี่รอจัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ปีเตอร์ แต่เจ้าตัวน่ะจำไม่ได้ เรียกได้ว่าชีวิตช่วงนี้ของพี่ปีเตอร์ค่อนข้างยุ่งเหยิง เพราะการเป็นสไปเดอร์แมนที่ต้องช่วยคนตลอดเวลาทำให้พี่แกตกงาน เข้าเรียนไม่ทันและแทบไม่ได้เจอเพื่อนจนคนรอบข้างต่างว่าว่าปีเตอร์เปลี่ยนไป ด้านพี่แฮร์รี่ก็มาบอกพี่ปีเตอร์ว่าจะพาไปหาดรพีทออตโตอัจฉริยะนักประดิษฐ์ไอดอลของพี่ปีเตอร์ พี่แกจะทำรายงานเกี่ยวกับดรคนนี้พอดี พี่แฮร์รี่มีโอกาสได้ร่วมงานเลยจะแนะนำให้เพื่อนรู้จัก แล้วพี่ลี่ก็ไม่วายถามถึงเรื่องสไปเดอร์แมน พี่ก็อยากรู้มาตลอดว่าสไปเดอร์แมนเป็นใคร เพราะจะได้แก้แค้นให้กับพ่อ แต่ปีเตอร์ไม่เคยบอก นายตามถ่ายรูปเขาทั้งวัน นายจะไม่บอกฉันหน่อยเหรอว่าหมอนั่นเป็นใครทำไมต้องปกป้องมัน ขอร้องเราไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหม นายเป็นเพื่อนรักฉัน ฉันอยากให้นายเชื่อใจฉัน ถึงจะรู้สึกไม่โอเค แต่พี่แฮร์รี่ก็ไม่ได้ถามต่อ พอเพื่อนๆไป พีเตอร์ก็เดินมาดูป้าเมย์ที่ฟุบหลับอยู่บนโต๊ะก่อนจะเห็นจดหมายทวงหนี้จากธนาคาร แต่ป้าบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร แถมยังให้เงินล้านติดตัวไว้ใช้ ป้าเมย์คิดถึงตอนที่ลุงเบนยังอยู่ อีกไม่กี่วันก็ครบรอบ2ปีที่ลุงเบนจากไปแล้ว เวลาช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินแล้วพี่ปีเตอร์ก็เดินออกมาเจอเจเจหลังบ้าน เหมือนทั้งคู่มีอะไรอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดออกมา โดยเฉพาะปีเตอร์ เจเจจึงบอกสุขสันต์วันเกิด ก่อนจะบอกว่าตอนนี้เธอกำลังคบกับใครบางคนอยู่ คบแบบแฟนน่ะเหรอ ฉันก็ชอบเขานะ ก็ดีนะ แบบว่ามีคนอยู่เป็นเพื่อน ไม่รู้สิ อาจจะมากกว่านั้น นี่ผมจะไปดูละครคุณคืนพรุ่งนี้นะ ไปจริงเหรอ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ไม่หรอก หลังจากรับปากสาวตกดึกพี่ปีเตอร์ก็กลับบ้านมาเจอเจ้าของตึกรอทวงเงินค่าเช่าห้อง แต่พี่แกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายทำเอาเจ้าของตึกปวดกระบาล เช้ารุ่งคืนพี่แฮร์รี่ก็พาพี่ปีเตอร์มาเจอดร.พีทออตโตอัจฉริยะนักประดิษฐ์ตามสัญญาเขารู้จักกับอาจารย์ที่ปรึกษาของพี่ปีเตอร์ซึ่งอาจารย์ก็มาให้ฟังว่าปีเตอร์ฉลาดแต่ขี้เกียจ
ความฉลาดไม่ใช่สิทธิพิเศษแต่มันคือพรสวรรค์และเราใช้มันเพื่อมนุษยชาติ
ด็อกเตอร์ชี้แนะก่อนจะพาพี่ปีเตอร์มาดูปัญญาประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นมันคือปฏิกิริยาฟิวชั่นที่เจ๋งที่สุดซึ่งปีเตอร์เราก็ตื่นตาตื่นใจหลังจากเมาท์มอยเกี่ยวกับทฤษฎีของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เสร็จดร.ออตโต้ก็ชี้แนะเรื่องความรักให้พี่ปีเตอร์ต่อพีเตอร์ก็ลองทำตามพี่แกหาบทกลอนมาท่องระหว่างรอซักผ้าเพื่อเอาไว้คุยกับสาวคืนนี้พี่ปีเตอร์สัญญากับเจเจว่าจะไปดูเธอแสดงละครเวทีพี่แกแต่งตัวหล่อแวะซื้อดอกไม้สวยๆแต่งบน้อยเลยได้แค่3ดอกจากนั้นก็รีบซิ่งสกูตเตอร์ไปหาสาวแต่ยังไม่ทันจะถึงไหนจู่ๆก็มีรถคนร้ายที่กำลังซิ่งหนีตำรวจขับพุ่งเข้ามาโชคดีที่ปีเตอร์โดดหลบทันเด็กๆที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับช็อกเพทำได้ไงอะ
จริงด้วยทำได้ไงอ่ะ
ก็ออกกำลังกายพักผ่อนมากๆแล้วก็กินผักสีเขียวเยอะๆโหแม่ผมพูดเหมือนพี่เนี่ยแหละแต่ผมไม่เคยเชื่อที่แม่พูดละงั้นเหรอเมากับเด็กๆจบพีเตอร์ก็แปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนมาช่วยคุณตำรวจจับผู้ร้ายจนชาวเมืองประทับใจแต่ก็นั่นแหละฮะพี่แกมาไม่ทันการแสดงเริ่มแล้วเจเจนุสาตั้งตารอแต่ก็ต้องผิดหวังเธอเสียใจที่พี่ปีเตอร์ผิดคำพูดด้านพี่ปีเตอร์หลังจากถูกเจ้าหน้าที่ไล่ก็มานั่งรอเป็นหมาหงอยอยู่หน้าตึกซึ่งพอการแสดงจบก็เห็นเจเจนเดินออกมาตอนแรกพีเตอร์เราก็กะจะเข้าไปทักทายแต่มีผู้จากไหนไม่รู้เดินมาจูบเจทำเอาพีเตอร์ stun เขาคือแฟนหนุ่มที่เจเจนเคยบอกและในตอนนั้นเองก็มีรถตำรวจขับผ่านหน้าพี่ปีเตอร์คงจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายพี่แกจึงตัดสินใจตามไปช่วยพี่ปีเตอร์วิ่งมาเปลี่ยนชุดก่อนจะโหนใยแมงมุมเหาะไปตามตึกแต่แล้วจู่ๆใยแมงมุมก็ขัดข้องพีเตอร์ปล่อยใยแมงมุมไม่ได้เลยร่วงตูบโชคดีที่ไม่เป็นไรมากแต่ทีนี้ก็ต้องใช้บริการลิฟต์ในตึกแทนและดูสภาพแม่งแต่งชุดสไปเดอร์แมนเต็มยศเฮ้ยชุดเท่ดีน่าได้มาจากไหนอะผมทำเองน่ะเหรอคงอึดอัดน่าดูก็นิดหน่อยมีรังๆโดยเฉพาะตรงช่วงเป้าฮะนี่พี่คิงผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย แล้วพี่ปีเตอร์ก็เปลี่ยนชุดเดินลากสกูตเตอร์ที่พังยับเยินกลับบ้านด้วยความเซ็งเช้ารุ่งคืนพี่แกก็โทรหาเจเจนแต่เจเจนไม่รับจึงฝากข้อความไว้พี่ปีเตอร์ขอโทษและพยายามอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังถึงแม้เจเจนอาจจะไม่เชื่อก็ตามจริงๆพี่ก็อยากจะบอกความจริงกับสาวว่าตัวเองเป็นใครแต่ก็ทำได้แค่บอกตอนที่สายตัดไปเท่านั้นตกบ่ายพี่ปีเตอร์ก็มาร่วมงานเปิดตัวหุ่นยนต์ของดร.ออตโตโดยมีพี่แฮร์รี่และนักลงทุนต่างๆรอดูความสำเร็จเจ้าหุ่นนี้มีแขนกล4แขนมันจะเชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังของมนุษย์และสั่งการผ่านสมองดร.ออตโตใช้ตัวเองเป็นหนูทดลองก็สามารถควบคุมแขนกลทั้ง4ได้อย่างง่ายดายหัวใจสำคัญของโปรเจกต์นี้ก็คือแร่ทริเทียมที่หายากที่สุดมีเพียง25 ปอนด์เท่านั้นในโลกซึ่งก็ต้องขอบคุณเงินทุนจากบริษัทของพี่แฮร์รี่ที่ทำให้โปรเจกต์นี้ถือกำเนิดและในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นตาตื่นใจกับปฏิกิริยาฟิวชั่นของดร.อยู่นั้นพี่ปีเตอร์ก็สังเกตเห็นคลิปหนีบกระดาษและไฟโลหะบนเพดานค่อยๆถูกดูดเข้าหาพลังงานฟิวชั่นพีเตอร์รับรู้ได้ถึงอันตรายจึงรีบแอบไปเปลี่ยนชุดสไปเดอร์แมนมาช่วยทุกคน ตอนนี้เครื่องขัดข้องระบบป้องกันเสียหายทำให้โลหะรอบๆเริ่มถูกดูดเข้าไปพี่แฮร์รี่พยายามตะโกนบอกให้ด็อกเตอร์ปิดเครื่องควบคุมแต่ด็อกเตอร์ไม่ปิดและยืนยันว่าควบคุมมันได้และในตอนนั้นเองพี่แฮร์รี่ก็เกือบถูกมอนิเตอร์ลอยมากระแทกโชคดีที่สไปเดอร์แมนเข้ามาช่วยทันพี่แฮร์รี่มีตกใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ขอบคุณเพราะเขาเกลียดสไปเดอร์แมนเข้าไส้ด้านพี่แมนก็มาช่วยด็อกเตอร์ออตโต้พี่แกพยายามถอดปลั๊กแต่ถูกด็อกเตอร์ขวางไว้จนในที่สุดทุกอย่างก็เกินการควบคุมเมียด็อกเตอร์โดนเศษกระจกที่ลอยมากับประตูบาดตายคาที่ส่วนตัวด็อกเตอร์เองก็ถูกของแข็งลอยมากระแทกจนสลบชิปสั่งการสำรองด้านหลังเสียหายและไม่นานปฏิกิริยาฟิวชั่นก็ระเบิดตูมภาพตัดมาอีกทีหมอก็เตรียมผ่าตัดเอาแขนกลทั้งสี่ออกจากตัวด็อกเตอร์แต่ยังไม่ทันจะเลื่อยก็เจอแขนกลซัดหมอบทุกคนด็อกเตอร์ยังไม่ตุยส่วนแก๊งหมอตายเรียบตอนนี้ทั้งสมองและร่างกายของด็อกเตอร์ถูกหุ่นยนต์ควบคุมแล้วพอออกไปอาละวาดชาวเมืองจนกลายเป็นข่าวใหญ่โตสำนักพิมพ์ของพี่หนวดตั้งชื่อให้ว่าด็อกเตอร์ออกโทพุสมนุษย์ปลาหมึกด้านด็อกเตอร์ที่ได้สติก็กลับมาดูเศษซากของทดลองที่ถูกระเบิดเขาเสียใจที่เมียตายเสียใจที่งานทดลองล้มเหลวจึงตัดสินใจจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับหุ่นยนต์อันตรายพวกนี้แต่แล้วเขาก็ถูกหุ่นยนต์ควบคุมอีกครั้ง
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดความผิดพลาดก็คือทำงานนี้ไม่สำเร็จต่างหาก
ด็อกเตอร์ต้องการเงินทุนมาทดลองเพิ่มจึงมาปล้นธนาคารซึ่งในตอนนั้นพีเตอร์กับป้าเมย์ก็อยู่ด้วยพีเตอร์เลยแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนมาจัดการพี่เมิร์กไอพี่เมิร์กก็บ่ยอมจับป้าเมย์เป็นตัวประกันป้าเกือบตุยโชคดีที่พี่แมนโหนใยแมงมุมช่วยไว้ทันส่วนพี่เมิร์กก็หาจังหวะชิงหนีด้านพี่ปีเตอร์หลังจากป้าเมย์ปลอดภัยพี่แกก็รีบมาร่วมงานเลี้ยงงานหนึ่งต่อเพราะพี่หนวดเจ้าของสำนักพิมพ์จ้างให้มาถ่ายรูปซึ่งก็ได้เจอกับเจเจนจึงเดินเข้ามาทักทายจากนั้นก็พูดบทกวีที่ซ้อมมานานให้สาวฟังแต่เจเจนไม่ปลื้มที่ผ่านมาคุณเหมือนเก้าอี้ที่ว่างเปล่าสำหรับฉันพอโดนสาวเมินพีเตอร์ก็เดินมาหาพี่แฮร์รี่เพื่อนรักแต่ก็ถูกเพื่อนวีนพี่รี่กลัวที่พีเตอร์ปกป้องสไปเดอร์แมน
นายเป็นเพื่อนฉันแต่ไม่ส่งไอ้บ้านั้นให้ตำรวจนายทำถูกใช่ไหมทำถูกใช่ไหมฮะเพื่อนรักเอาไปอีกเพี้ย
พีเตอร์โดนฝ่ามืออรหันต์ไป2 ทีแต่พี่แกไม่ได้ตอบโต้อะไรเพราะรู้ว่าเพื่อนเมาและในตอนนั้นเองแฟนเจเจนก็ประกาศข่าวดีว่าเจเจนตอบรับคำแต่งงานแล้วเขาเป็นชายคนแรกที่ได้ขึ้นไปเล่นฟุตบอลบนดวงจันทร์เป็นหนุ่มมากความสามารถที่เป็นที่รู้จักซึ่งก็ทำเอาพี่ปีเตอร์หน้าชาจบงานเลี้ยงพี่ก็ใส่ชุดสไปเดอร์แมนโหนใยแมงมุมตามตึกเพื่อคลายเครียดแต่ใยแมงมุมขัดข้องอีกแล้วพี่แกเลยร่วงตูบจู่ๆพลังก็หายขนาดแค่ไต่กำแพงก็ยังไม่ขึ้นในขณะที่พี่ปีเตอร์นั่งเซ็งอยู่ข้างถังขยะก็เหลือบไปเห็นหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าสไปเดอร์แมนร่วมมือกับออกโทพุสปล้นธนาคารทำเอาปีเตอร์หัวร้อนด้านพี่มือก็เดินหน้าซ่อมฐานปล่อยพลังฟิวชั่นให้กลับมาใช้ได้เช้ารุ่งขึ้นพี่ปีเตอร์ก็มาปรึกษาหมอเรื่องที่ใช้พลังงานไม่ได้พี่ก็สมมติตัวละครขึ้นมาทำทีว่าเป็นเรื่องของเพื่อนซึ่งก็ได้คำตอบจากหมอว่าบางทีคนคนนั้นไม่เหมาะที่จะเป็นสไปเดอร์แมนก็ได้ พี่ปีเตอร์เก็บคำพูดของหมอมาครุ่นคิดตกดึกก็ฝันถึงลุงเบนถึงแม้ลุงจะยังคงบอกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งแต่พี่ปีเตอร์ก็เลือกที่จะทิ้งชุดสไปเดอร์แมนพอพลังของไอแมงมุมเริ่มหายไปแล้วตาของปีเตอร์กลับมามองไม่ชัดจนต้องใส่แว่นเหมือนเมื่อก่อนซึ่งพี่แกก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกลับรู้สึกโล่งด้วยซ้ำพี่ปีเตอร์กลับมาใช้ชีวิตปกติตั้งใจเรียนมีเวลาไปนั่งดูสาวแสดงละครเวทีทำเอาว่าเจ๊ตกใจถึงจะรู้สึกได้ว่าพี่ปีเตอร์เปลี่ยนไปแต่เจเจนก็กำลังจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มตัดมาที่พี่หนวดเจ้าของสำนักพิมพ์ก็มีคนเก็บชุดสไปเดอร์แมนจากถังขยะมาขายให้พี่แกจึงลงข่าวหน้าหนึ่งว่าสไปเดอร์แมนอำลาวงการแล้วชาวเมืองต่างพูดกันปากต่อปากว่าจะไม่มีสไปเดอร์แมนอีกต่อไปพีเตอร์ไม่มีพลังแม้จะเห็นคนถูกรังแกก็ไม่สามารถช่วยได้แล้ววันหนึ่งหลังจากที่ไหว้หลุมศพลุงเบนเสร็จพี่ปีเตอร์ก็ตัดสินใจบอกความจริงกับป้าเมย์ว่าตัวเองคือสาเหตุที่ทำให้ลุงเบนตายซึ่งป้าเมย์ก็ช็อกเธอไม่พูดอะไรและเดินเข้าห้องไป ตัดมาที่ด็อกเตอร์ออกโทพุสก็ซ่อมฐานปล่อยพลังสำเร็จเหลืออีกอย่างสุดท้ายนั่นก็คือแร่ทริเทียมด็อกเตอร์มาขอเงินจากพี่แฮร์รี่พี่รี่ก็รับปากว่าจะให้แต่ต้องไปขู่ถามความจริงเรื่องสไปเดอร์แมนจากพี่ปีเตอร์มาแลก
ถามความจริงจากเขาแต่อย่าทำร้ายเขา
ด้านพี่ปีเตอร์ระหว่างทางกลับบ้านก็เจอเหตุไฟไหม้จึงอดไม่ได้ที่จะเข้าไปช่วยพี่ก็ช่วยเด็กหญิงตัวน้อยออกมาจากกองเพลิงด้วยความกล้าหาญถึงแม้จะไม่มีพลังเช้ารุ่งคืนขณะที่ปีเตอร์ยืนครุ่นคิดบางอย่างลูกสาวเจ้าของตึกที่แอบชอบพี่แกก็ทำเค้กมาให้จากนั้นก็ยื่นจดหมายที่ป้าเมย์ฝากไว้ป้ากำลังย้ายบ้านเพราะหลังนี้กำลังจะถูกธนาคารยึด
ป้าหาห้องเล็กๆไว้แล้วทำไมป้าไม่บอกผมป้าจัดการอะไรอะไรเองได้ คือเรื่องที่ผมพูดครั้งก่อนโอ้ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่หลานมีความกล้าที่จะบอกป้าป้าภูมิใจในตัวหลานป้ารักหลานนะปีเตอร์
ป้าเมย์กอดพี่ปีเตอร์ด้วยความอบอุ่นเธอไม่ได้โกรธแต่อย่างใดแถมพูดปลุกใจพี่ปีเตอร์เรื่องพลังฮีโร่ที่มีในตัวทุกคนพอเด็กข้างบ้านชอบสไปเดอร์แมนเขารอคอยให้ไอ้แมงมุมกลับมาทุกคนในเมืองก็เช่นกันพอคุยกับป้าเสร็จไฟในตัวพี่ปีเตอร์ก็กลับมาลุกโชนอีกครั้งพี่แกขึ้นมาบนดาดฟ้าตั้งสมาธินึกถึงสิ่งที่ต้องการจะทำอย่างแน่วแน่นั่นก็คือการช่วยผู้คนจากนั้นก็โดดย่อฉันกลับมาแล้วปากแม่งไม่เป็นอย่างที่คิดพลังไม่มาแถมหลังก็เกือบหักแต่พี่ปีเตอร์รู้แน่ชัดแล้วว่าตัวเองต้องการที่จะเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อช่วยเหลือผู้คนด้านเจเจนก็รู้ใจตัวเองเช่นกันระหว่างที่จูบกับแฟนหนุ่มทำให้เธอรู้ว่ารักพี่ปีเตอร์จึงขอลองจูบพี่ปีเตอร์อีกครั้งแต่ปีเตอร์ปฏิเสธและโกหกว่าไม่ได้รักเธอเพราะคนรอบตัวของสไปเดอร์แมนต้องเป็นอันตรายพี่แกจึงไม่กล้าที่จะรักใครและไม่อยากให้แมรี่เจนเสี่ยงแต่ไม่ทันละฮะพี่เมิร์กตามมาจับตัวเจเจนเพื่อขู่ถามความจริงเรื่องสไปเดอร์แมนกับพี่ปีเตอร์ซึ่งพอคนรักตกอยู่ในอันตรายพลังในตัวพี่ปีเตอร์ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งพี่แกจึงแอบไปขโมยชุดสไปเดอร์แมนจากสำนักพิมพ์กลับมาใส่แต่มาพี่หนวดปีดไอ้บ้านี่มันขโมยชุดฉัน พี่ปีเตอร์แปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนตามมาจัดการพี่หมึกที่ขบวนรถไฟ ซึ่งนอกจากพี่หมึกจะทำร้ายคนบริสุทธิ์แล้วมันยังพังคันโยกควบคุมทำให้รถไฟแล่นเร็วทะลุนรกแต่หยุดไม่ได้ พี่หมึกหางานให้แล้วก็ชิ่งหนีทิ้งให้ปีเตอร์หาทางหยุดรถ และในตอนนั้นเองหน้ากากก็ถูกสะเก็ดไฟจึงรีบถอดออกทำให้คนในขบวนเห็นหน้าที่แท้จริงของสไปเดอร์แมนแต่ณจุดๆนี้ปีเตอร์ไม่ได้สนพี่แกพยายามหาทางหยุดรถไฟจนร่างกายเกือบฉีกและสลบไป ผู้คนจึงช่วยกันประคองร่างของพี่ปีเตอร์กลับเข้ามาในขบวน เขาตายหรือเปล่า
เขายังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่
อายุไล่เลี่ยกับลูกผมเลย
แล้วพี่ปีเตอร์ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นพอเห็นคนจ้องมองก็ตกใจพอลืมตัวไปว่าไม่ได้ใส่หน้ากาก
ไม่เป็นไรแล้วนะ
เราเจออะไรบางอย่างฮะเด็กๆเก็บหน้ากากของสไปเดอร์แมนที่ตกอยู่มาคืนให้พร้อมรับปากว่าจะไม่บอกใครทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็เช่นกันและเมื่อพี่ปีเตอร์สวมหน้ากากปุ๊บไอพี่หมึกก็ตามมาจับปั๊บปีเตอร์หมดแรงจึงสู้ไม่ได้พี่หมึกจับตัวสไปเดอร์แมนมาแลกกับแร่ทริเทียมตามสัญญาซึ่งในที่สุดพี่แฮร์รี่ก็เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของสไปเดอร์แมนนั่นก็คือเพื่อนรักของเขาพี่แฮร์รี่ตกใจทิ้งมีดในมือเขาฆ่าพี่ปีเตอร์ไม่ลงและพยายามถามเหตุผลที่ฆ่าพ่อแต่พี่ปีเตอร์ไม่มีเวลาอธิบายเพราะต้องไปหยุดแผนการร้ายของด็อกเตอร์ก่อนถึงจะโกรธและสับสนแต่พี่แฮร์รี่ก็ยอมบอกว่าด็อกเตอร์อยู่ที่ไหนเพราะไม่อยากให้โลกเป็นอันตรายด้านพี่หมึกเมื่อได้แร่ก็ทำการเปิดพลังปฏิกิริยาฟิวชั่นโดยมีเจเจนถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ข้างๆโลหะในเมืองกำลังถูกดูดเข้าไปทุกอย่างกำลังจะระเบิดโชคดีที่พี่ปีเตอร์ตามมาช่วยทันพี่แกซัดกับพี่หมึกอยู่นานกว่าพี่หมึกจะร่วงซึ่งพอพี่หมึกหมดสภาพพี่ปีเตอร์ก็ถอดหน้ากากออกเพื่อเรียกสติด็อกเตอร์
เราต้องปิดมันนะครับคุณออตโต้ปีเตอร์พาร์เกอร์ฉลาดแต่ขี้เกียจความฉลาดไม่ใช่สิทธิพิเศษ
มันเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คุณอย่ารับฟังมัน
แต่มันเป็นความฝันของฉัน
บางครั้งการทำสิ่งที่ถูกต้องต้องแน่วแน่และทิ้งสิ่งที่หัวใจปรารถนาที่สุดแม้แต่ความฝันของเราฟังที่พี่ปีเตอร์พูดจบดร.ออตโต้ก็ได้สติและพยายามควบคุมแขนกลให้ฟังคำสั่งจากนั้นก็สละตัวเองเพื่อไปทำลายพลังฟิวชั่นให้จมลงแม่น้ำส่วนพี่ปีเตอร์ก็มาช่วยเจเจที่กำลังจะถูกท่อนเหล็กหล่นทับ
คุณจริงๆด้วยคุณรักฉันใช่ผมรักคุณแม้คุณจะเคยบอกว่าไม่รัก
แล้วพี่ปีเตอร์ก็พาเจเจนมาเกาะยายอยู่บนเสาเจเจนรู้มาตลอดว่าพี่ปีเตอร์เป็นใคร
ฉันรู้นั้นคุณก็คงรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้สไปเดอร์แมนจะมีศัตรูคนใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอผมยอมให้คุณเสี่ยงอันตรายไม่ได้ผมจะเป็นสไปเดอร์แมนตลอดไปคุณกับผมไม่มีวันร่วมทางเดิน
พี่ปีเตอร์บอกกับสาวถึงแม้จะเสียใจก่อนจะปล่อยยายส่งเธอลงไปที่พื้นอย่างปลอดภัยกลับไปกับแฟนหนุ่ม ด้านพี่แฮร์รี่ขณะที่นั่งครุ่นคิดอยู่คนเดียวก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกจากในกระจก อีพ่อเนี่ยสั่งให้พี่รี่แก้แค้นสไปเดอร์แมนแต่พี่รี่ไม่อยากทำร้ายเพื่อนรักจึงปามีดใส่กระจกแตกทีนี้ก็เห็นห้องลับของอีพ่อข้างในมีอุปกรณ์ไฮเทคและแร่ทริเทียมอีกเพียบแล้วหนังก็จบลงที่เจเจนหนีงานแต่งกลับมาหาพี่ปีเตอร์เพราะเธอรักเขาเจเจนยอมที่จะเสี่ยงอันตรายไปกับพี่ปีเตอร์ส่วนปีเตอร์ก็ไปช่วยชาวเมืองโดยมีแมรี่เจนรออยู่ที่บ้านเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Spider-Man ไอแมงมุมภาค 2 ภาค original ที่ดูกี่ครั้งก็ยังสนุกและเสียดายนักแสดงเก่าๆ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูกันได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ